สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพี่สาวฉันจอมขี้เกียจจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ยพี่หิวข้าว เมื่อไหร่จะแต่งหน้าเสร็จเนี่ย อะไร มีอะไร ไหนพี่บอกว่าพี่จะพาหนูไปซื้อข้าวกินไง พี่บอกว่าให้เอาตังค์ไปซื้อเอง พี่ไม่ได้บอกว่าจะพาไปซื้อซะหน่อย ไม่ใช่ละ พี่บอกจะพาหนูไปซื้อ ไม่ใช่แล้วเราอะจำใครมา พี่บอกว่าตังไปไปซื้อเอง พี่ขี้เกียจไปอะแต่งหน้าอยู่แดดก็ร้อน อะไรอะพี่พี่ไม่คิดจะออกจากห้องเลยเหรอคะ วันๆอยู่แต่ในห้องวันๆอยู่แต่ในบ้าน ไม่คิดที่จะออกเลยหรือ ไม่อะขี้เกียจคิด เอาเป็นว่าพี่ไม่ไปก็แล้วกันนะ มันก็ไม่ได้ปะพี่ ออกจากบ้านบ้างเหอะ ทำไมอะก็คนมันขี้เกียจทำไงได้อ่ะ ขี้เกียจพี่จะทำงี้เลยเหรอมันก็ไม่ได้ออกจากบ้านดังเหอะ ก็ขี้เกียจขี้เกียจก็คือขี้เกียจ เฮ้ยงั้นพี่ฝากซื้อข้าวด้วยนะจะลงไปอ่ะ อ่ะฮะใครบอกตัวเองนั่นแหละหยิบกระเป๋าตังค์ไปเลยเออ เกินไปเปล่ากลัวดำมาจากไหน หนูก็กลัวดำเหมือนกัน หุย กลัวดำมาเลยนักกันหนาแดดประเทศไทยรู้อยู่ว่ามันแรง ก็รู้อยู่ว่ามันแรง เออรู้อยู่ว่ามันแรง แต่ก็ นะ ฉันก็โดนพี่ใช้คือเก่าแหละ ไปไปไป แล้วฉันก็ขับรถไม่เป็นก็ต้องเดินไปสิ ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์มาเร็วๆลิฟต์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 เฮ้ยเสร็จเรียบร้อยลงลิฟต์มาแล้วอือหือ เฮ้ย นี่แดดหรือว่านรกเนี่ย ร้อนตับจะแตกอยู่แล้ว มันร้อนซะเหลือเกินร้อนเกิน โอ้ย ไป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  ขับรถรถก็ขับไม่เป็นจักรยานก็ไม่มี หน้ามือฉันดำหมดแล้ว พี่นะพี่ทีหลังฉันจะไม่ซื้อของให้เลยคอยดูเหอะ เห็นว่าฉันใช้ง่ายก็เลยใช้ละสิ เกินไปเกินไป อืม พี่ฝากเลยนะลืมอ่ะเอออ๋อใช่ใช่มาม่ามาม่ามาม่าแล้วก็ช็อกโกแลตเราจะกินอะไรทั้งหมดก็เอามาเลยจ้า ตังค์มาตั้งพันหนึ่งเนี่ยก็เหมาหมดเลยสิจ้ารออะไรล่ะติ๊ดติ๊ดกินไอติมดีกว่า แก้ร้อน นี่ค่ะขอบคุณค่ะเฮ้ย โอ๊ยหนักร้อนก็ร้อนโอ๊ยร้อนจัง นี่แดดเหลืออะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนเหลือเกิน โอ้ยแต่งหน้าเสร็จแล้วอยู่บ้านจ้าเย็นสบายไม่ต้องออกไปไหนเพราะว่ามีน้องใช้ง่ายอย่างนี้มันก็ดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> แต่ว่าแต่ก็ไปนานแล้วนะเมื่อไหร่จะถึงบ้านสักทีเนี่ย เฮ้ยรอนานแล้วฉันหิวหมดแล้วเนี่ย <coughs> พี่จะรู้ไหมนะ ว่าฉันนอนตุยอยู่ตรงนี้แดดร้อนเหลือเกินไปต่อไม่ไหวแล้วเฮ้ยหนึ่งชั่วโมงแล้ว เมื่อไหร่จะถึงฉันหิว อาหารมันเลือกยากขนาดนั้นเลยหรือไงฮะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ยังไม่เห็นวี่แววที่จะมาเลย โอ้ย เนี่ยไม่งั้นฉันก็รออยู่ตรงนี้กันแล้วกัน เมื่อไหร่พี่จะมารับฉันสักทีนะ ไม่ไหวเมื่อไหร่น้องจะมาสักทีนะหิวไม่ไหวแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบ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 คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บหมะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย โอ้ยพนักงานก็ ไม่มีน้ำใจจะมาช่วยฉันเลยหรือไงฉันลุกไม่ขึ้นนี่นะ พี่ฉันจะรู้ไหมว่าฉันล้มอยู่ตรงนี้ <laughs> บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย